สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูหมี่กะทิครับ เพื่อนๆเคยลองทานกันบ้างไหมครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ 2 ขีดครับ ตามด้วยหมูสับ หมูสับก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ขีดเช่นกันครับ ตามด้วยไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ก็ใช้อยู่ที่ 3 ฟองครับ ตามด้วยถั่วลิสงคั่วนะครับ แล้วก็เอามาตำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกะทินะครับ กะทิก็ใช้อยู่ที่ 250 ml นะครับ ก็ใช้เป็นแบรนด์ไหนก็ได้นะครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ อันนี้ก็เจียวเองเลยนะครับ ก็เจียวเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยเส้นเล็กครับ เส้นเล็กเพื่อนๆก็ใช้ยี่ห้อไหนได้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของผักนะครับ ผักกินแก้มกับหมี่กะทินะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เท กะทิลงไปในกระทะ จากนั้นเราก็ติดแก๊สได้เลยครับ ตามด้วยพริกแกงครับ เราก็จะเคี่ยวกะทิให้แตกมัน ใช้ระดับไฟเป็นระดับไฟอ่อนนะครับ มาครับ กะทิของเราก็แตกมันได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมูสับลงมาผัดกันต่อครับ ใส่หมูสับลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ผัดให้หมูสับเราสุกครับ เราก็ผัดมาจนหมูสับเราสุกได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เทน้ำลงไปได้เลยนะครับ ค่อยๆเทนะครับเพื่อนๆ กะดูนะครับ ความเข้มข้นของกะทิของเรานะ ก็ เทประมาณนี้เลยนะครับ แค่พอท่วมหมูขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ จากนั้นเราก็รอให้น้ำของเราเดือดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ น้ำของเราก็เดือดขึ้นมาแล้วนะครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราก็เป็นน้ำปลาครับ ใส่ไปก่อนครับ 1 ทัพพี ตามด้วยเต้าเจี้ยวครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ ผงปรุงรสอีกสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วตำครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ให้รสชาติมันเข้าที่นะครับ ให้มันเข้าเครื่องกันสักประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ลองชิมดูนะครับ เพื่อนๆอยากได้หวานมากหวานน้อยก็เพิ่มลงไปได้เลยนะครับ สำหรับผมก็จะไม่ทานหวานนะครับ ก็ใส่น้ำตาลแค่นิดหน่อยนะครับ เมื่อรสชาติของเราได้ที่แล้วก็ลงตัวแล้ว จากนั้นเราก็นำไข่มาตีนะครับ เหมือนเราจะเจียวไข่นะครับ ก็เทลงไปในน้ำกะทิของเราได้เลยครับ อีกมือหนึ่งเราก็ใช้ทัพพีของเราคนไปด้วยนะครับ ไข่จะได้ไม่เป็นก้อนนะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำกะทิของเราที่จะนำไปเตรียมราดนะครับ บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำเส้นไปลวกกันครับ ก็ตั้งกระทะเมื่อน้ำร้อนแล้วก็นำเส้นลงไปลวกได้เลยครับ ลวกให้เส้นสุกนะครับ เมื่อเส้นของเราสุกได้ที่แล้วเราก็เตรียมกระชอนไว้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็นำไปแยกใส่กระชอนไว้เลยครับ จากนั้นเราก็จะล้างด้วยน้ำเย็นนะครับ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็รอให้สะเด็ดน้ำสักนิดนึงนะครับ ก็เตรียมภาชนะใส่ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเส้นไปคลุกกับกระเทียมเจียวกันครับ ก็นำกระเทียมเจียวของเราตักราดลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็คลุกๆให้เข้าเส้นนะครับ ให้มันทั่วเลยนะครับ เส้นจะได้ไม่ติดกันนะครับ แล้วก็เส้นก็จะมีความหอมของกระเทียมเจียวด้วยครับ เมื่อเราคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปจัดเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้แล้วนะครับ ผมก็จะจัดเสิร์ฟให้ดูน่ารับประทานนิดนึงนะครับ โชว์ผักโชว์อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทานกันที่บ้านก็เอาจานมานะครับ แล้วก็เอาเส้นลงแล้วก็ตักน้ำราดได้เลยนะครับ แล้วก็คลุกกับผัก ปรุงรสด้วยพริกป่นนะครับ แล้วก็บีบด้วยมะนาวนะครับ เพียงเท่านี้ก็พร้อมทานได้แล้วครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูหมี่กะทิของเราในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองทาน ลองไปทำตามกันดูได้นะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ ก็เอาเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ